เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงของคุณพลอย พลอยอยู่บ้านกับแม่สองคน ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แม่ของพลอยเป็นหมอที่ต้องทำงานหนักและพักผ่อนน้อยเป็นประจำ แม่ของพลอยเล่าให้พลอยฟังว่า แม่ถูกผีอำอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งพลอยเองก็กลัวทุกครั้งที่ฟัง เพราะว่าส่วนมากเหตุการณ์ที่แม่เล่า มักจะเกิดขึ้นที่บ้าน เช่นมีวันหนึ่ง แม่ของพลอยกลับมาจากทำงานดึกมาก เมื่อถึงเตียงก็ล้มตัวนอนทันที และในคืนนั้นเองก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเหมือนมีเสียงคนกำลังหัวเราะอยู่ในลำคอใกล้ๆ แต่ว่าไม่สามารถลืมตาเปล่งเสียงหรือว่าขยับร่างกายได้เลย และเสียงหัวเราะก็ยังคงอยู่ไปอีกสักพักใหญ่ ซึ่งกว่าจะหายไปและกลับมาเป็นปกติได้ก็ใช้เวลาอยู่นานมากๆ หรือบางครั้งที่แม่นั่งหลับอยู่ที่เก้าอี้ชั้นล่างก็ยังเคยถูกผีอำ โดยที่ไม่สามารถขยับร่างกายได้ แต่ครั้งนั้นสามารถลืมตาได้ครึ่งหนึ่ง แม่พยายามจะเรียกพลอยที่อยู่ในครัว แต่ก็ไม่สามารถอ้าปากหรือส่งเสียงออกมาได้ สักพักก็มีเสียงเท้าเดินเข้ามาใกล้ๆ แม่เข้าใจว่าพลอยจะมาปลุก แต่ด้วยตาที่ลืมได้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น จึงมองเห็นได้เพียงเฉพาะพื้นข้างๆตัว แม่บอกว่าแม่เห็นเท้าคนที่ดูซีดและมีขนาดใหญ่มากมายืนอยู่ข้างๆ แต่ว่าแม่พลอยด้วยความที่เป็นหมอก็จะมองไปในเชิงวิทยาศาสตร์ และก็เข้าใจว่าเป็นอาการเกร็งหรืออาการผิดปกติของกล้ามเนื้อและสมองที่เกิดจากการอ่อนเพลียและพักผ่อนน้อยเกินไป แต่สำหรับพลอยเองพลอยไม่คิดแบบนั้นเลย พลอยเล่าต่อว่า มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พลอยยังไม่เคยเล่าให้แม่ฟังเลยจนถึงทุกวันนี้ วันนั้นเป็นวันศุกร์พลอยจำได้ดี กลางดึกคืนนั้นพลอยได้ยินเสียงกึกกักมาเป็นระยะระยะจากห้องแม่ พลอยมาเคาะประตูเรียกแม่ แม่ก็ไม่ยอมเปิด พลอยจึงเปิดประตูเข้าไป และสิ่งที่พลอยเห็นก็คือ มีร่างผู้หญิง ผมยาวใส่ชุดไทยโบราณ นั่งทับอยู่บนอก ตาจ้องเขม็ง แล้วก็เอามือสองข้างกำลังปิดหน้าแม่อยู่ ถึงแม้มันจะมืด แต่มันชัดเจนและน่ากลัวมากๆ หลังจากนั้นเมื่อมีโอกาส พลอยมักจะชวนแม่ไปทำบุญที่วัดอยู่เสมอๆ โดยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และพลอยก็ไม่เคยคิดจะบอกสิ่งที่ตนเองเห็นให้แม่ได้รู้เลย